เคยไหมครับ เวลาที่ไปเจอสื่อการสอนดีๆบน YouTube แล้วพอจะเอาไปใช้ไม่รู้ว่าค้นหายังไง วันนี้ผมมีวิธีเก็บสื่อการสอนดีๆ เอาไว้ให้เราสามารถใช้งานได้ เรียกว่าคลังสื่อการสอนติดตามในคลิปนี้ครับ ครับสำหรับการสร้าง playlist นะครับใน YouTube เพื่อที่อาจารย์จะเอาไปทำในส่วนของการสร้างคลังสื่อการสอนนะครับ มีวิธีการทำดังนี้ครับ อาจารย์เข้ามาใน Google นะครับล็อกอินในชื่อของอาจารย์นะครับ แล้วหลังจากนั้นไปที่แอป Google เลือกไปที่ YouTube การล็อกอินเข้ามาใช้นะครับ ก็จะเป็นการเก็บสื่อการสอนของอาจารย์นะครับ ในส่วนของ YouTube ของอาจารย์เองนะ หลังจากนั้นครับ คลิกค้นหานะครับ เนื้อหาที่อาจารย์ต้องการจะเก็บไว้นะ ผมคลิกที่การตัดต่อวิดีโอนะครับ เลือกเนื้อหาที่ต้องการนะครับ ไปที่จุด สาม จุด หลังจากนั้นเลื่อนมาที่บันทึกไปยัง playlist ของผมจะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนที่มีการบันทึก playlist ไว้แล้ว แล้วก็สร้าง playlist ใหม่ ในที่นี้ครับ ผมจะทำการสร้าง playlist ใหม่นะครับ คลิกที่การสร้าง playlist ใหม่ ตั้งชื่อ playlist การตั้งชื่อ playlist นะครับ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราจะเอาไปเก็บนะครับ หลังจากนั้นก็กำหนดนะครับว่าเราต้องการแบบไหน ในส่วนนี้ผมต้องการเป็นแบบสาธารณะนะครับ แล้วก็กดที่สร้าง เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถที่จะเก็บ list ของ YouTube การเรียนการสอนที่เราต้องการไว้ได้แล้วนะ ทีนี้ผมจะทำการเพิ่มนะ ไฟล์วิดีโอเข้าไปอีกนะครับ ไปที่จุดสามจุดครับ ไปที่บันทึกไปยัง playlist เลือก playlist ที่ต้องการนะ คลิกที่เครื่องหมายถูก แล้วก็กดที่กากบาทนะครับ อีกทีหนึ่งครับ ไปที่จุดสามจุด บันทึกไปยัง playlist เลือก playlist ที่ต้องการจะเก็บ คลิกที่กากบาท เพียงเท่านี้ครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเก็บเนื้อหาการสอนต่างๆ ไว้ใน playlist บน YouTube ของอาจารย์ได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปทำการค้นหาใหม่อีกครั้งให้เสียเวลานะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า playlist นั้นเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะครับ อาจารย์คลิกไปที่รูปของอาจารย์ครับ เลื่อนมาที่ช่องของคุณ เลือกไปที่จัดการวิดีโอ หลังจากนั้นครับ ซ้ายมือฮะจะมีคำว่า playlist อาจารย์คลิกที่ playlist ได้เลยครับ playlist นี่ฮะก็จะเจอนะครับ playlist ที่อาจารย์ได้สร้างไว้นะครับ ลองเข้าไปดูฮะโดยการกดแก้ไขนะครับ เป็นรูปดินสอ ตรงนี้ฮะถ้าเป็นสื่อการสอนที่อาจารย์เก็บไว้ก็จะถูกเก็บไว้เรียงกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับถ้าเป็นชุดการสอนนะอยากให้มีการสลับที่กันให้เป็นเรียนแบบ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับอาจารย์สามารถสลับที่กันได้นะครับ ขีดสองขีดเห็นใช่ไหมครับหลังจากนั้นคลิกที่คลิกซ้ายครับค้างไว้แล้วก็ลากครับสลับกันไปมา นั่นหมายถึงว่าสมมุติว่าอาจารย์ต้องการให้เนื้อหาไหนนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยได้เรียนก่อนก็สามารถสลับกันได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถจัดเรียงสื่อการสอนของเราได้แล้วนะครับอาจารย์ลองคลิกเล่นดูครับ นี่ฮะเป็นการใช้งานบน YouTube นะครับ สังเกตกรอบนี้ฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
กรอบนี้เป็นกรอบที่เราเก็บสื่อการสอนของเราไว้ใน
สวัสดีครับผมบีจากช่อง Beyond Channel นะครับ
รูปแบบของ list นะ ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับด้วยมือถือเครื่องเดียว
อ่าก็จะมีการ เล่นตามลำดับดังนี้ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับอาจารย์หลายๆท่านนะครับในการสร้างคลังสื่อการสอนของ
ด้วยแอปที่ชื่อว่า KineMaster เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลยครับ แอป KineMaster ตัวนี้นะครับเป็นแอปที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ
วิชาของอาจารย์ได้ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โดย